สวัสดีครับ ร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ พี่ๆสามารถนัดรับได้ที่ JJ มอนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ หรือเข้ามารับที่ร้านได้นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ สินค้าสั่งออนไลน์มีวงเงินรับประกันทุกชิ้นนะครับ มั่นใจได้ว่าสินค้าปลอดภัยถึงมือแน่นอนครับ ก่อนพี่ๆรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตก่อนใคร ขอบพระคุณครับ ต่างหูทับทิมพม่า ประดับด้วยทับทิมพม่าเผาเก่า 2 เม็ด และเพชรเกสรรวม 24 เม็ด 0.24 กะรัต ตัวเรือนทองคำ 75% ความยาว 1.5 เซนติเมตร หน้ากว้าง 1.2 เซนติเมตร น้ำหนักรวม 8.0 กรัม ราคา 23,700 บาทครับ ต่างหูเป็นต่างหูทับทิมพม่านะครับ เป็นเม็ดเจียหลังเบี้ยนะครับ เนื้อสวยนะครับ เนื้อเนียนนะครับ หน้าพลอยไม่แตกนะครับ ให้ดูเชฟทับทิมนะครับ เชฟทับทิมสวยนะครับ ไม่ใช่ทรงกอข้าวนะครับ สวยสมมาตรกันดีหมดนะครับ ส่วนงานเพชรนะครับล้อมเพชรมานะครับ 24 เม็ดนะครับ 0.24 กะรัตนะครับ เฉลี่ยเม็ดละ1ตังนะครับ ขาวสะอาดเล่นไฟดีหมดนะครับ น้ำ 96 97 บวกนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ ตัวเรือนสวยงามนะครับ ไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งสองข้างนะครับ ทับทิมสวยเหมือนกันหมดนะครับ เป็นเผาเก่าทั้งคู่นะครับ สีสดนะครับ หน้าสวยนะครับ เพชรขาวดีหมดนะครับ ไม่นวลไม่เหลืองนะครับ ต่างหูไม่มีตรงไหนเสียหายนะครับ น้ำหนักชิ้นงานค่อนข้างเยอะนะครับ ชิ้นงานนะครับ 2 ชิ้น 8 กรัมนะครับ หรือข้างละ4 กรัมนะครับ ใช้ทองคำค่อนข้างเยอะนะครับ แป้นเป็นแป้นเดิมนะครับ ไม่ได้ทำใหม่นะครับ ทองคำ 75% เหมือนกันหมดนะครับ เดี๋ยวให้เทียบขนาดเหรียญ10นะครับ ความยาวนะครับ 1.5 เซนติเมตร หน้ากว้าง 1.2 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวให้ดูเข็มนะครับ ทั้งงานแป้นนะครับและตัวเข็มนะครับ เป็นทองคำเหมือนกันหมดนะครับ 75% เหมือนกันหมดนะครับ เข็มตรงสวยงามนะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ ด้านหลังสวยดีหมดนะครับ มาพร้อมใบเซอร์นะครับ Natural Ruby นะครับ สีขาวแหลกที่มาพม่านะครับ น้ำหนักตรงขนาดหน้าพลอยการเจียไนคอมไม่เป็นเฮดนะครับ หรือเป็นพลอยเผาเก่านะครับ พร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขการซื้อขายแลกเปลี่ยนคืน และช่วยยืนยันว่าเป็นงานพลอยแท้นะครับ งานเพชรแท้ งานตัวเดินทองคำนะครับ สามารถซื้อขายรับแลกเปลี่ยนคืนได้ตามปกตินะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ สามารถออกใบเซอร์เพชรเพิ่มเติมได้นะครับ ใบเล็ก 500 บาท ใบใหญ่ 1,000 บาท มาเป็นเล่มนะครับ ขอการันตีนะครับ ที่นี่ขายแต่ของแท้นะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ ตรวจสอบได้หมดนะครับ พี่ๆไม่ชอบ yellow gold นะครับ สามารถชุบ white gold ได้นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ มัดจำติดจองได้นะครับ เดือนนี้เดือนครึ่งได้หมดไม่มีปัญหาครับ สามารถนัดรับได้ที่ JJ Mall นะครับเฉพาะวันเสาร์หรือวันอาทิตย์นะครับ สั่งออนไลน์ได้นะครับ มีวงเงินคุ้มครองจัดส่งนะครับ ถึงมือแน่นอน 100%ครับ ร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบคุณครับ